สบายดีเนาะทุกคนเนาะ ข้อยก็ว่าสิบ่ออกมาเว้าอะเนาะข้อยก็ยังลงรูปข้อยเฮ็ดอยู่ให้กินแบบธรรมดาข้อยนะ แต่มีหลายๆคนเข้ามาโจมตีข้อยเนาะมาว่าให้ข้อยเสียหายคนหนึ่งกะ อ่าชื่อหยังก็วิไล สัววงบ่เพิ่นอยู่ North Carolina เนาะอันนี้แม่ตู้หีเหี่ยวนี่นะเออเสือกว่าข้อยนี่เป็นคนเวียดเนาะเป็นกะลีเวียด เป็นอย่างชื่อ Facebook ข้อยนะมีอันละหลายชื่อบ่ใช้เบิ่งกูสิมาอธิบายให้มึงอีส้นตีนอีหน้าหีหน้าแตกเนาะอีเฒ่า เออชื่อกูนี่แอนนี่เด้อจำเข้าสมองมึง สะใภ้เวียดนามนี่เพราะว่าผัวกูเป็นเวียดอีหน้าหมากูเป็นลาวมึงรู้บ่เออ กูบ่เคยออกมาว่าเรื่องรัฐบาลเนาะแตกเนาะเนาะอย่างเนาะเออ กูนี่มีความสุขอยู่อเมริกา กูบ่ได้ว่ากูสิไปฆ่าไปไปอันเอาอัน ดินไผเนาะกูอยู่นี่กูมีความสุข พวกสูนี่สมองหมูสมองหมา เออ เว้าใส่อันที่ไปอันฆ่าไปลบ กูบ่เห็นโคตรแม่สู่คนใดสิไปเอาได้เนาะสิไปตีเอาลาวเมียงหนนา และมึงเป็นอย่างตะเบียดเนาะอีวิไลอีหน้าหมา เออ คนเวียดไปสี่แม่สี่พ่อมึงวะไปสี่ลูกสี่มึงวะคือมึงอยากได้คุยเขาเขาบ่เอามึง หาอีหีเหี่ยว มึงมีปัญหาอย่างกับเขา มึงมีปัญหาอย่างกับกู กูบ่ได้เว้า โคตรแม่อย่างเรื่องรัฐบาลเนาะ เออ กูออกมาเอ่อเฮ็ดความคิดของกูว่าไผเว้าถือบ่ถือ มันเป็นสิทธิ์ของกู และมึงเป็นแม่กูบ่สิมาตัดสินใจว่ากูสิเว้าอย่างได้เว้าอย่างบ่ได้ฮะ กูก็บ่ฮู้จักมึง มึงก็บ่ฮู้จักกู และมึงมีปัญหาหยัง ฮะ มึงคนมึงบ่อยากอ่าตายธรรมชาติติเนาะ เออ มึงอยากหัวใจวายตายบ่ เออ ให้ขยะเฮ็ดคลิปด่ามึงมึงมึงขึ้นแบบอัน บักดอนเวกเนาะ แล้วก็สิมี heart attack ตายเห็นบ่ มึงจะเป็นซั่นบ่ ฮะ มึงใช้เวลามึงหั่นน่ะไปอยู่กับลูกหลานมึง เออ และมีอีกเนาะ คนหนึ่งชื่อหยังบ่คืนบ่คืมบ่อยู่ Facebook วง วงรัศมีบ่ เพิ่นอยู่มิชิแกนเนาะเท่านี้นะ ชื่อแท้เพิ่นก็คงสิเป็น อ่า อีหยังก็ชื่อแท้เพิ่น ท้องสมุทรบ่ เออชื่อแท้เท่านี้นะกูเบิ่งอะเขาส่งมาให้กูนี่นะเบิ่งรูปมึงนะตายปิดก่อนบ้านนอกบักฮามึงเลยเครื่องมึงนี่ปิดก่อน homeless ใส่เด้อเออ และมึงมีหน้ามาว่าให้กู กูเป็นแก้วเป็นกะลี โอ้ตาย และกูได้ยินว่ามึงอยู่สลัมเนาะอยู่มิชิแกนนี่อยู่สลัม เออ มึงหนีจากลาวมึงก็ยังบ่มีอันมองอยู่ดีเนาะอยู่สลัม โอ้ยเท่าสิตายสิเข้าลงแหละให้เด็กน้อยมาด่าหัวเนาะ เออ บ่มีเฮือนมีซานอยู่สลัม เออ แล้วไม่น่ามาด่ากู กูไปเฮ็ดให้โคตรแม่โคตรพ่อมึงอย่างวะฮะ กูถามพวกสูดู กูไปเฮ็ดหยังให้สู กูก็อยู่ Facebook กูเอง กูเฮ็ดอยู่เฮ็ดกิน สูก็มาว่ากูเฮ็ดอันหมูเฮ็ดหมากิน สูอยากสิแตกวะ เออ สูมีปัญหาสูมีอยู่อเมริกานี่สูมีปัญหาแต่เวียดวะ เดี๋ยวกูสิเฮ็ดคลิปอันภาษาอังกฤษกูสิแท็กพวกสูแบบนี้นะ ให้พวกเวียดพวกอย่างอัน อันไปด่าสูเนาะด่าสูบ่พอไป report to hate crime หั้นนะ เออ พวก terrorist สูหั้นนะ เออ ที่มาตั้งโต โอ้ย อ่านสิไปเอาประเทศลาวซาดใดสูสิไปเอาโคตรแม่สูไปสิไปเอาเมื่อใดกูท่าเบิงอยู่ ตายจะอมขี้แข้วแล้วก็ปล่อยอยู่นั่นด่าผู้นี้ด่าผู้นั่น มึงเอาโตมึงออกสลัมเลยมึงเข้ามาเว้าแต่กูเด้อ เออ มึงไปซื้ออันนั้นเฮือนหมาอยู่กันเนาะ เพราะว่าเฮือนมึงก็บ่ได้มีเนาะ เออ เครื่องนุ่งมึงนี่โอ้ยปิดก่อนตลาดกุดเวียว เข้าไปบริจาคขนาดก็งามก็เครื่องมึง เดี๋ยวบักส้นตีนนี่ค่อยก็สิเอารูปมันลงให้เบิ่งแต่ Facebook มัน ค่อยก็บ่ได้ฮู้จักสองโตนี่เนาะ ส่วนตัวค่อยบ่ฮู้ ค่อยก็ออกมาว่าคลิปให้บักดอนวิกเนาะ เพราะว่ามันเอาลูกค่อยอ่ำรูปลูกค่อยลงซื่อๆและพวกนี้อยากไปอมคุยมันว่าไปกินน้ำแบนมันว่า เออ พอมึงตีบักดอนวิกขนาดพอมึงตี เออ แล้วมาเว้าเสียหายให้ค่อยเนาะ เออ มึงคิดว่ามึงเก่งมึงก็ออกมาเว้าให้แม่ซองโตมึงหั้นนะแบกกันมาเว้าแต่กู ฉันบ่อยากตายอันธรรมชาติหั้นนะ อย่าคอได้แท็กให้กูด่าสุดคือหมูคือหมา ให้สู่คอได้แท็กตายอยู่ไล่หั้นนะ ออกมาเว้า เท่านี้แหละพวกเจ้าส่งไปให้มันแน่ บักดอนเด็กมันอ่ะมันบล็อกคอยนะส่งไปให้มันแน่
สบายดีเนาะพวกเจ้าเนาะเมื่อวานนี้ข้อยก็เฮ็ดคลิปเนาะ เพราะว่าข้อยเห็นว่าอืม ไอ้ดอนวิกเนาะ เออ เอารูปลูกข้อยไปลงเมียงหั้นนะ แล้วหลายๆคนเข้ามาคอมเมนต์เนาะ บางคนก็คอมเมนต์ภาษาลาวเนาะ พิมพ์ภาษาลาวภาษาไทยเมียงหั้นนะ ก็เจ้าคงสิอืมพิมพ์ผิดเพราะว่าอืม trans อืมอันแปลภาษามันแปลบ่ถูกเนาะ <laughs> สันเจ้าอยากให้ค่อยอืมตอบหั้นนะ พวกเจ้าก็ต้องกรุณาเนาะ พิมพ์ภาษาอังกฤษแน่เด้อ สันสิพิมพ์ภาษาลาวคือภาษาไทยหั้นนะ พิมพ์ให้มันถูกเนาะ เพราะว่าค่อยเอาไปแปลหั้นนะ มันแปลบ่ถูก บางคนก็ อืม เขียนบ่ถูกเนาะ ลืมอันนี้ลืมอันนั้นและอืม translate มันอืม translate ผิดเนาะ เออ แล้วก็พวกที่บ่พอใจที่ค่อยออกมาเฮ็ดคลิปหยังหั้นนะ พวกเจ้าบ่อยากเบิ่งก็บ่ต้องเบิ่ง ค่อยบ่ได้ไปขอฮ้องพวกเจ้ามาเบิ่งเนาะ แล้วก็หลายๆคนเขาเจ้าก็ออกเสียงบ่ได้เนาะเขาเจ้าอยากเว้าแต่ว่าเขาเจ้าอำเว้าบ่ได้เมียงหั้นนะเขาเจ้าบ่กล้าเมียงหั้นนะ เออ และคนอื่นออกมาเว้า เขาก็ดีใจเนาะที่คนอื่นเว้าให้แทนเขาหั้นนะอ่าและหลายอ่าคนที่มาหั้นนะข้อยก็เห็นอ่า fake profile หยังเนาะอ่ามาเบิ่งหั้นนะข้อยก็คิดว่าหนึ่งในนั้นเป็นกับเจ้าเนาะฉันอยากเบิ่งคือบ่เอาเพจอ่าโตโตเจ้าเองหั้นนะมาเบิ่งเนาะบ่ต้องเอาอ่าเพจปลอมมาเบิ่งเออข้อยบ่ได้บล็อกเจ้าดอกข้อยท่าใส่พวกเจ้าหั้นน่ะบล็อกข้อยเออแต่ว่าฉันสิอ่ามาเถียงมาหยังกับข้อยนะกะกรุณาบ่ต้องบล็อกเนาะก็เฮ็ดให้มันแฟร์เนาะเอออันนี้ก็จะเอิ้นผู้เฒ่ารังแกเด็กน้อยเนาะเออพวกเจ้าก็คิดว่าพวกเจ้าสิอ่ำไปตีเอาลาวบ่พอใจข้อยก็ท่าเบิ่งเด้อแล้วหลายคนบอกข้อยว่าพวกเจ้านี่เถียงอ่ำมานี่ซาวกว่าปีก็บ่มีหยังเกิดขึ้นมาเนาะมีใส่ได้เฮาให้ได้หอนเนาะอ่าข้อยก็ยังคิดว่ายังอ่านมีชีวิตอยู่เนาะซาวกว่าปีผ่านมาแล้วก็ยังเห่ายังหอนอ่าจักหน่อยก็สิได้ไปเข้าโลงเนาะเออแล้วก็หลายๆคนก็คงสิตบตีนตบมือหั้นนะดีใจว่าพวกเจ้าหั้นนะเจ็บไปแล้วเนาะก็สิออกมาเว้าเท่านี้แหละบาย
สบายดีเนาะทุกคนเนาะข้อยก็หาสิเฮ็ดเวียกแล้วเนาะเฮ็ดเวียกแล้วก็อาบน้ำแล้วว่าสิมาอัดคลิปเนาะเพราะว่าหลายๆคน inbox ข้อยมือเนาะแล้วก็อยากถามว่าข้อยอยู่อเมริกาบ่ข้อยอ่าอยู่รัฐใดเนาะเออข้อยอยู่อเมริกาเนาะข้อยอยู่รัฐเท็กซัสเนาะและอ่าเขาเจ้ามักพิมพ์ภาษาลาวภาษาไทยเนาะข้อยก็เลยบอกเขาเจ้าว่าข้อยอ่านบ่เป็นหลายๆคนว่าอ้าวคืออ่าก็เห็นว่าเว้าภาษาลาวอยู่ข้อยบ่ได้ใหญ่อยู่ลาวคืออยู่ไทยเนาะข้อยมาใหญ่อยู่อ่าอเมริกาเนาะข้อยเกิดอยู่ไทยและมาอเมริกาอายุสามปีอ่าข้อยเขาเว้าอ่าภาษาลาวได้เนาะอืมและบัดนี้ข้อยก็อยากออกมาเว้าอ่าเรื่องอ่าสาววิไลเนาะต่อเนาะเพราะว่าข้อยอ่าเห็นเพิ่นไปอ่าเพจคนอื่นหั้นนะก็ยังเว้าว่าข้อยเป็นแก้วเออว่าให้ข้อยเสียๆหายๆแต่ว่าซึ่งข้อยแท็กเพิ่นนี่เพิ่นบ่กล้ามาเว้าได้แต่ว่าเพิ่นไปเบ่งอยู่เพจคนอื่นหั้นนะเฒ่าสิตายแล้วก็ยังบ่ฮู้ความเนาะอันบ่มีไผอันบอกเพิ่นติเนาะแล้วก็มีคนหนึ่งเนาะมาพิมพ์ว่าโอ้พ่อแม่ข้อยนี่บ่สั่งบ่สอนเนาะผู้เฒ่าแล้วนี่เว้าใส่ข้อยเนาะข้อยก็อยากออกมาเว้าเนาะพ่อแม่ข้อยนี่สั่งสอนอยู่โอเค แต่พ่อแม่พวกเจ้าหันสั่งสอนพวกเจ้าอยู่ว่าคงสิบ่สั่งสอน เพราะว่าเขาตายห่ากันเบิดแล้วเนาะเออ เขาอยู่ในโลงเนาะเขาก็บ่มีเวลามาสั่งสอนพวกเจ้าเนาะเออ และก็อยากบอกเนาะสาววิไลหั้นนะสิเอิ้นข้อยเวียดเอิ้นข้อยแก้วข้อยก็บ่ได้เสียใจเด้อเพราะว่าอยู่อเมริกาเจ้าก็ฮู้คนเวียดอยู่นี่บ่ได้โง่เด้อซั่นเขาบ่แม่นหมอเขาก็เป็น lawyer บ่แม่น lawyer ก็เป็น engineer เขาเฮ็ดงานสูงๆเนาะสิเว้าให้กับเจ้าอันต่ำเขาก็บ่ได้ต่ำเนาะเขาก็สูงกว่าหัวเจ้า คงสิอันเฮียนเก่งและก็เฮ็ดงานดีกันโคตรจะเนาะเออเจ้าอยากเว้าหยังหั่นกรุณามาเว้าใส่ข้อยเนาะข้อยเห็นว่าเจ้าก็บ่ได้บล็อกข้อยเด้แต่เจ้ามักไปพิมพ์อยู่เพจคนอื่นมาเว้าให้ข้อยและคนส่งมาให้ข้อยหั้นนะเออ สัญญาณแล้วอย่าไปเว้าให้คน และบัดนี้อ่าอยากเว้าเรื่องไอ้เห็บหมาเนาะคือบักเห็บหมาบ่เอิ้นมันอ้ายเนาะเออ บักเห็บหมาได้ยินข่าวว่าอ่าจักหน่อยก็สิบ่มีข้าวกินเนาะเพราะว่าอ่าสิบ่มีงานเฮ็ดเนาะมีคนมาฟ้องมาบอกข้อยข้อยก็ว่าบ่ฮู้เด้สิแม่นติ เห็นเพิ่นออนไลน์นี่ทุกมื้อตะกี้บ่ออนไลน์เด้เดี๋ยวนี้ตอบคนนี่ไวปานหยังตะกี้เรายังใช้เวลา และก็คงสิบ่มีงานอีหลีเนาะพวกเราก็สิท่าฟังข่าวเด้อและบัดนี้หลายๆคนก็จะว่า คือไปเว้าให้เราว่าเฮือนเราอำน้อยส่ำเฮือนหมาข้อยนะเพราะว่าอ่าหลายๆคนคงสิบ่เข้าใจว่า square footage เนาะข้อยก็แปลภาษาลาวบ่เป็นเนาะข้อยก็เลยสิแปลภาษาไทยให้ฟังเนาะ so บ้านเรานี่พันเอ็ดเนาะเจ็ดสิบสี่เจ็ดสิบสี่ square feet บ่โอเคดังสิแปลภาษาอังกฤษเข้าภาษาไทย eleven seventy-four square feet home อ่าฟังเอา
บ้านขนาด หนึ่งพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่ ตารางฟุต
สำหรับบ้านอยู่อเมริกา มันน้อย เพราะว่า มันน้อยนะ และหลายคนสิคิดว่า เออ ข้อยมาดูถูกลาวบ่แน่นอน เพราะว่าเรามาเฮ็ดใส่ข้อยก่อนเนาะ แล้วก็อายุเกือบหกสิบกว่าปีแล้วเนาะข้อยก็สี่สิบปีข้อยก็คิดว่าข้อยก็มีหลายกว่าเลาแน่นอน อืมข้อยขอมาเว้าได้เนาะบ่ได้มาอวดเด้อพวกเจ้า แล้วหลายคนหั้นอยากเว้าเสียดข้อยว่า เออ และเฮือนข้อยอยู่หั่นใหญ่ปานใดก็ต้องใหญ่กว่าเราหลายเติบแล้วเนาะ เออซันน้อยกว่าของเราคือท่อของเราข้อยสิกล้ามาอันเปรียบเทียบว่าเฮือนเราน้อยกว่าเฮือนหมาวะเออ และสิเอาเฮือนหลังใดของข้อยมาเปรียบเทียบ เกือบเบิดทุกหลังข้อยมีใหญ่กว่าเฮือนเราหลายเท่า เออ เอาไปคิดเอาเองเนาะ และบัดนี้ข้อยก็บ่ได้ว่าข้อยสิอวดรวยหยังคือเรา เออ เว้าบักใหญ่หนึ่งแล้วก็อวดเงินอวดทองถุยพันสองพันก็ยังมาอวดคนบัดนั้นพวกสมองหมาก็ยังไปตบตีนตบมือปานว่าบ่เคยเห็นเงินเนาะข้อยเห็นแล้วข้อยรำคาญ แล้วก็คิดว่า เออ อ่าเพิ่นก็คงสิฮู้ติเพราะว่าเราเอาชื่อเพิ่นออกเนาะอ่า แล้วก็ฮู้ว่าเฮือนเพิ่นใหญ่เท่าใดเราก็คงสิฮู้เนาะบัดนั้นมีหน้าเอาลูกกูไปอ่ารูปลูกกูไปใส่ลงว่าเอิ้นลูกกูกะลีสี่ปีมันสิเป็นกะลีได้ซั่นบ่ลูกมึงเป็นกะลีอันยามมันสี่ปีซั่นบ่บักเห็บหมา กูก็อยากฮู้เด้เออ อันนี้ผู้อ่าพวกเฮาอันผิดเถียงกัน เสือกสะระแหน่เอาลูกคนอื่นมาเว้าซันหาว่าเรื่องลูกเพิ่นหั้นเด้โอ้ยเพิ่นคนสิดิ้นตายเนาะเออบัดนั้นอยากอันว่าเพิ่นหันสุภาพเพิ่นเด้ว่าให้คนหันอันบ่คิดว่าตัวเองหันชั่ว คนอื่นหันชั่วตัวเองดี โอ้ย บักปัญญาอ่อนเด้อกาสิออกมาเว้าซะนี่แหละพวกเจ้า เพราะว่ามันก็ดึกแล้วเนาะอยากฮู้หยังก็ถามมาเด้อฉันค่อยฮู้ข้อยก็สิตอบบ่ฮู้แหละกะพวกเจ้าไปหาคำตอบเองเนาะโอเค ไปกันเด้อบาย.